คุณดาวครับสวัสดีครับสวัสดี
ลงกลุ่มหรือหน้าเว็บก็ได้
มื้อนี้ดึกบ่ ดึกบ่พี่น้องดึกบ่มื้อนี้ผมว่าเขาบ่ค่อยดึกเด้ สองทุ่มครึ่งนะเวลากำลังพอดีเนาะกินข้าวเสร็จ บางท่านนะครับกินข้าวเสร็จแล้วนะ ผมท่านได้กินอยู่ <laughs> นะทานข้าวเที่ยงนะครับทานข้าวเที่ยงสี่โมงเย็นนะครับ นะบอกอ่าเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ข้าวเช้าเลยข้าวเช้าห้าโมง ข้าวเช้าห้าโมงนะ <laughs> ข้าวเช้าห้าโมงข้าวเที่ยงสี่โมงแลง บัดนี้ ข้าวดึกบัดนี้พี่น้องนะครับนะ ข้าวแลงบัดนี้ กินข้าวแลง อ่าที่ประมาณ สามสี่ทุ่มพุ่นละนะครับ <laughs> ไม่ดึกครับเนาะนะอ่ะใครยังไม่นอนขอเสียงหน่อย เอาผู้ใดท่านไหนนอนขอเสียงนะพี่น้อง สวัสดีคุณปัญญาพรนะครับสวัสดีครับ เพิ่งเลิกงานนะครับอ่าไม่ดึกจ้านะครับ <laughs> มาครับมาครับนะแนวทางรัฐบาลตัวเปิดเนาะนะครับแนวทางรัฐบาลตัวเปิดสวัสดีคุณแม่สวัยนะครับสวัสดีคุณออนด้วย อ่า อ่าเข้ามาครับเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้เลยนะครับ ทักทายกันพี่น้อง ทักทายกันเด้อทักทายกันเด้อ อ่าไม่ทักทายนะ อ่าไม่ทักทายแสดงว่ายังไม่มานะครับนอนดึกทุกทุกคืนค่ะนะครับ ยังไม่นอนค่ะขอเสียงคนท่านได้นอนเนี่ยพี่น้องนะครับ ไลฟ์อะไรอ่าไลฟ์อะไรจ้าน้อยหรือหรือไทย ไทยครับ อ่าไลฟ์สดไทยนะครับผมนะไทยหรือรัฐบาลนะจ๊ะ ไม่ดึกจ้าไม่ดึก อ่าคนที่ยังไม่นอนนะ ขอเสียงหน่อยจ้า ขอเสียงคนท่านได้นอนเนี่ยพี่น้อง อ่ารอเนาะ นะก่อนหน้านี้ผมก็ได้แจ้งทุกคนไว้แล้วนะว่าจะอ่าอ่าคืนนี้ว่าจะมีการไลฟ์สดนะครับเนาะสำหรับบางท่านก็ อ่าสำหรับบางท่านก็เข้ามาเนาะบางคนก็หูบางคนก็ถ่านะครับบางคนก็ อ่าบางคนก็นอนแล้วนะครับผมอ่า บางคนเจอกันในความฝันเลยนะ สวัสดีคุณบัวหลงนะครับสวัสดีครับ สามแชร์หรือยังจ้าทุกคนจ๋า อ่ะ สามแชร์นะครับนะสามแชร์พร้อมกับจิ้มลิงก์ด้านล่าง และกับตัวเปิดรัฐบาลงวดสิบหกมิถุนาสองห้าหกห้า จะเอาตัวเปิดมาเล่นลาวครับพรุ่งนี้โอ้พรุ่งนี้วันจันทร์ตรงเป๊ะเลยนะพรุ่งนี้ใครจะเอารัฐบาลไปเล่นลาวก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีส่วนมากรัฐบาลลาว นะส่วนมากนะครับมัน สิว่าจังไหนล่ะมันเข่า อ่ามันมันออกมันออกคือกันนะครับบางเทีย มันแล้วแต่จังหวะแล้วแต่ช่วงนะครับแล้วก็แล้วแต่ดวงของแต่ละคนด้วยบางคนตามมาเป็นปีเอาแนวทางรัฐบาลนะบว่าแต่แนวทางรัฐบาล เอาเลขที่เจ้าของได้นะครับไปเล่นเล่านะครับเล่นเป็นปีว่าถือก็มีนะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของดวงจริงๆนะครับ อ่า อ่าไปงานบวชสองวันติดไม่ได้ดูไลฟ์สด <laughs> ครับไม่เป็นไรครับผมนะดอกเล่นเล่นเลขมากเมื่อปีเมื่อศาสตร์บ่ถือนะครับนะ เนี่ยถ้าถ้าเล่นแบบทุกงวดนะ ถือแน่นอนครับ นะแต่ว่าถือหน่อยถือหลายบางคนอ่ะถืออยู่แต่บ่นับว่าถือ คล้ายๆผมเลยนะผมก็ไม่ไม่ผมก็ที่ว่าจังไหนล่ะ <laughs> ถืออยู่แต่มันมันบ่คุ้มนะครับนะ จะเป็นประมาณนั้นนะครับ <laughs> นะถามว่าได้ไหมศูนย์สองมันได้ครับเออมันเป็นมันได้แค่เลขรูดนะครับ อ่ะจิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วพิมพ์คำว่า ตัวเปิดขึ้นมา <laughs> อ่ะมาเดี๋ยวเอาตัวอยู่ไหนก็ดัง นะอยู่ไหนก็ดังครับบอกเลยผู้ใดว่าสองมามาสองบโพนะครับ นะ คิดไม่พี่น้องนะครับนะตัวเปิดรัฐบาล อ่ะเอาตัวหน้าไปก่อนครับ ใครเติมได้เติมให้ผมหน่อยใครเติมได้ช่วยเติมให้ผมหน่อย เติมเลขหลังให้ผมแน่พี่น้อง เติมเลขหลังให้ผมหน่อย ถือขาดทุนแมน แมนครับ กระชับให้ <laughs> สาม สามพยางค์นะครับเออสามพยางค์กระชับให้นะครับถือขาดทุน <laughs> ถือแต่ขาดทุนแมันว่าอ่า อ่าพิมพ์ให้ผมหน่อย พิมพ์ตัวไทยผมแน่พี่น้องนะครับนะ ผมว่ามีบอกกีโตครับนะแล้วขึ้นต้นด้วยเลขสองนะ เฝ้ารีบเฝ้าหาซื้อไว้โหลดผู้ใดฝันเห็นอย่างเกี่ยวกับสองนะครับนะเกี่ยวกับเลขสองพี่น้อง รีบหาไว้เลยนะผมย่านแต่สิบ่เหลือนะครับไล่ไปตั้งแต่สองหนึ่งพุ่นละ นะสอง อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ ต้องการนะครับที่ต้องการแนวทางรัฐบาลเพิ่มเติมนะครับ นะท่านใดต้องการแนวทางรัฐบาลเพิ่มเติมนะครับรับแนวทางฟรีรับง่ายๆ จิ้มลิงก์ด้านล่างแล้วกดเพิ่มเพื่อน แจ้งแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มนะครับรับฟรีได้เลยในกลุ่มนะ ทุกคนเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมานะครับนะเห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ขึ้นมาจ้ะ